วันนี้จะมานำเสนอ 4 คำนะคะที่สับสนกันใน TOEIC นะคะคำแรกค่ะ accept คำที่สองค่ะ except คำที่สามค่ะ exceptional คำที่สี่ค่ะ expect แต่ละคำแปลว่าอะไรบ้างไปดูกันค่ะคำว่า accept นะคะ ตัว A นะคะ accept แปลว่ายอมรับค่ะ ส่วน except นะคะ ตัว e นะคะ except แปลว่ายกเว้นค่ะ ส่วน exceptional นะคะ แปลว่ายอดเยี่ยมโดดเด่นค่ะ โอ้โหส่วน expect แปลว่าคาดหวังนะคะ อย่างเช่น ฉันก็หวังว่าฉันจะผอมลง แต่ก็ได้แค่หวังนะคะอ่ะ ตามนี้แหละค่ะคุณผู้ชมก็จะมี accept except exceptional แล้วก็ expect <laughs>